วิธีเอาแขมเอาก๋งไปทำไม้กวาด กว่าจะได้แต่ละเล่มแต่ละอัน
แหมจะลำบาก
อืม กว่าจะได้ทีละเล่มทีละอันต้องมาฟันต้องมาเอาก่อน อันดับแรก ดูนางแบบก่อนผอมๆทั้งนั้น หรอหรอ มันลำบากแค่ไหนบางคนเขายังถามซื้อว่าซื้อไม้กวาดยังต่อรองว่ามันเออขอราคาแต่อี้แต่อี้มันถูกมันแพง เวลามาเอาจะได้หู้ ว่ามันความลำบากขนาดไหน เนี่ยวิธีทำวิธีเอาอันดับแรก อันดับแรกต้องมาเอาก่อน เอามาปัดเลยยังจะถมหลาย มาปัดก่อน กว่าจะได้มาทีละเล่ม เก็บเหล็ก ผสมน้อยเดี๋ยวก็จะได้เยอะๆ
ถ่ายตรงนั้นนี่ถ่ายนี่ทุกพอ ให้แม่เอาเขียนทุกมุมอีก ตัวมัวถ่ายหันตัวบ่ได้อะ สู้สู้
เอา สู้ๆเดี๋ยวจะได้เยอะๆ
เจ้าอ่ะอันนี้คือเป็นการบรรทุกนะคะขนขนไปในส่วนของ อ่าต้องต้องเอาไปแปรรูปของกำหนึ่งนะครับเนาะเอาเอาเข้าโรงงานก็ครับ หรือว่าจะได้ครับ
อ่าเอาไปคือเหมือนตากครับ
นี่นะคะ เอาไปให้เป็นตากเสร็จแล้วก็เอา
ตากแล้วเขามีเครื่องสีนะครับ
ทำตรงไหนคะ ทำทำตรงไหนคะตีโรง
อ่าบ้านถิ่นตองครับ
บ้านถืมตองนะคะเนาะซึ่งก็จะแปรแปรรูปเป็นไม้กวาดนะคะเนาะอันนี้คือในส่วนของการตียังบ่ได้เอาไปตากบ่ได้เอาไปฟาดนะคะเนาะไปฟาดไปริดนะคะ ก็ ก็จะมีปากกานะคะเนาะ อ่า มาหับเอาไปนะเจ้าแหมทอดหนึ่งในส่วนของตีว่าจะต้องเอาเข้าไปผลิตในโรงงานเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็บางคนก็บางท่านที่บ่บ่ได้บรรทุกหนักๆจะอีกก็จะทำเป็นในแบบของครัวเรือนเนาะเนาะนะคะ เข้าสู่โรงงานไม้กวาดนะเจ้า ขายเป็นกิโลเนาะ
เป็นฟุตเป็นฟุตครับผม
เป็นฟุตเหรอ เป็นยังไงนะ เป็นฟุต อ๋อ ไม่ได้เป็นกิโลเหรอ
ไม่ครับหนึ่งฟุตมาบรรทัดนะครับ
อ๋อ อืม เมื่อก่อนเห็นเขาเก็บเป็นกิโล เยอะเลย
น้องห้าห้าบองปีหนึ่ง
อันนี้พ่อค้ามาเอาเองเลยนะคะ ต้นทุนนายทุน <laughs> เยอะ เจ้าอันนี้ตากนะคะเนาะในส่วนของ เออกงนะเจ้า ส่วนมากจะได้ก็ค่ะปีเปิดขายจะได้ก็ เป็นฟุตนี่ปีลองก้าเขาแล้วค่ะว่าจะได้เจ้า
ฟุต ฟุตละสี่สิบสองบาท
ไหนก้าก้าดูตรงหันเขาแล้วค่ะ
สี่ห้าบาทฮะ
ถ้าเป็นฟุตนี่คือเขานับวัดจะได้ค่ะ
เป็นฟุตเขาจะเก็บที่อีเก็บแบบนี้เนี่ย เดี๋ยว ฟุตหนึ่งมันก็ใหญ่น้อยเนาะ
เจ้า
ฟุตหนึ่ง
อ๋อฟุตนี่คือ
ฟุตหนึ่งก็ต้อง ใจใจเจือกอะครับเขามัดเจือกเนาะฟุตหนึ่งอะเขาใจเจือกเนาะ
อันนี้คือได้รับความอนุเคราะห์นะคะ มา มาเจอเปิ้นนะเจ้าตากอยู่พอดีค่ะ ฟุตมันเป็นเป็นจะได้นะคะ อ๋ออันอันนี้คือ ฟุตนี่เขาเขา
ต้องใช้ใช้มือในกำอะมันได้กำมือเนี่ยครับ ฟุตหนึ่ง
อ๋อด้วยตีว่าเขาบริดและอีนะเจ้า
ครับยังบริษแล้วก็เป็นอันนี้เป็นแขนสด
อันนี้นะคะนี่ครับ
แขนสดที่เก็บมาจากป่า
นี่เป็นแขนสดนะคะ หมู่บ้าน อันนี้หมู่บ้านปังสานะเจ้าตำบลผาทองอำเภอทางผาจังหวัดน่านนะเจ้าซึ่งมีโอกาสได้มาเจอปีเปิ่นนะคะ ตากตากอยู่นะคะเนาะก็เลยอยากฮู้ที่มาที่ไปว่า ในการขายบางคนเนี่ยเปิ่นเปิ่นรับซื้อเป็นฟุต
อ่าเนี่ยฟุตหนึ่งนะ ได้หนึ่งฟุตละฟุตหนึ่งเนี่ย จับเนี่ย
ฟุต อันนี้ฟุตหนึ่งค่ะ
หนึ่งฟุตครับหนึ่งฟุต
คือหมายถึง อ๋อ
ถ้าเกิดว่าตากลิตรเนี่ยมันจะได้หนึ่งกิโล กิโลปลายนะกิโลสองขีดนะ
อ๋อค่ะ ปีค่ะอันนี้ถ้าฟุตหนึ่งนี่ก็คือ ตัวใดก็ค่ะ ฟุตตัวใดก็ค่ะ
ฟุตหนึ่งเขาขายสี่สิบห้าบาทครับ
สี่สิบห้า
หนึ่งฟุต
ถ้าเขารีดเสร็จแล้วก็คือ
ลิตรแล้วคือกิโลกรัมละห้าสิบบาท
กิโลกรัมห้าสิบนะคะเนาะ
ครับครับ ครับผม
โอ้ยขอบพระคุณจันนักเลยค่ะเปิ่นตากและเฮา
ครับครับผม ครับครับ
นะคะเนาะแต่แต่ว่าการใจที่ว่าฟุตหนึ่งนี่คือเฮาอะหยังก็
ต้องมาลิตรครับหลังบุ๊บแล้วลิตร
เอ๊ะเนาะถ้าอู้ถึงแต่แต่นี่
แล้วก็
ถ้าถ้าอู้ถึงในในในการรีดรีดมาเนี่ยที่กิโลรีดนี่เปิ่นตากแห้งแล้วเนาะ
ครับ
กิโลแต่ใดก็ห้าสิบ
ตากแห้งแล้วแล้วก็บุ๊บแล้วครับ
กิโลห้าสิบ
กิโลละห้าสิบบาท ครับ กิโลละห้าสิบบาท
กิโลละห้าสิบบาทนะเจ้าห้าสิบบาทก็ถือว่ากว่าจะได้เนาะคะเนาะหนึ่งโลนะคะ
ครับครับ ครับครับ
อันนี้ฟุตหนึ่ง โอ้ยเปิ่นเอาตากเสร็จแล้วเปิ่นยัง จับให้ดูแหมนะเจ้าว่าเออในส่วนของหนึ่งฟุตเนี่ยตอนแรกเข้าเจ้าเข้าใจว่าหนึ่งฟุตนี่หมายถึงเอาไม้บรรทัดเอาถึงความยาวอีตีแต่ฟุตหนึ่งก็คือหนึ่งกำนะคะเนาะ
ครับ ครับ
หนึ่งกำนะคะหนึ่งกำร้อยห้าสิบ อันนี้วิธีตากนะคะเนาะวิธีตาก
ตากเอามาเลี้ยงในเอี้ยแต่มันแห้งแห้งประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองผมก็มาตีกันละ
ก๋งนะคะ เจ้า
ตีมันเป็นนั่นแล้วก็เอามา ไปรีดที่บ้านรีดเป็นรีดนั่นน่ะ
รีดเสร็จแล้วก็มัดขาย
เป็นมัดเป็นมัด ครับ
แต่ในกรณีที่ย่าเองก็ขาดเองเลยนะคะเนาะ
ใช่ครับ
อันนี้จะมีปอกก้ามาฮับเอาเหมือนก็เจ้า
ครับมันจะมีคนรับซื้อก็คือนั่นลุงซุ้มอะซุ้มซุ้มซุกน่ะเขารับซื้อ
เจ้า
ซื้อแล้วก็ไปส่งที่บ้านนาหนุน
อืมจ้ะ
รับซื้อได้โลละห้าสิบบาท
ตอนนี้ตอนนี้กำลังออกนักหรือมันลงแล้วคะหรือจะได้ค่ะมันเริ่มลงแล้วยังตอนนี้มันเริ่มเริ่มเริ่มซาเริ่มบ่ค่อยมีแล้วหรือว่า
แต่ไปขายพุ่นเห็นราคาหนึ่ง เดี๋ยวนะครับ ครับครับเดี๋ยวนี้มันมันจะแก่แล้วครับดอกเอ้ยดอกให้มันจะแก่ขึ้นละ หลังจากมันแก่แล้วก็ต้อง มันจะปุอะครับมันจะมีเนี่ยแบบเนี้ย
อืมแล้วก็จะบ่ค่อยดีเอ๊ะเนาะ
ครับ มันจะเบา
มันจะมีอ๋อ
ครับ บ่เหมือนที่มันออกใหม่ๆถ้าออกใหม่ๆก็ลักษณะแบบเนี้ยเนี่ย โกงแต่ออกใหม่ๆมันจะเป็นอ่อนๆเอี้ยแล้วก็เหนียวเหนียวแล้วก็เวลาบุบมันจะเหนียว
อ๋อเจ้า อันนี้คือ
แต่บ่ค่อยแห้ง
อันนี้คือไม้นะคะเนาะ
ตากให้มันแห้งช้าครับ
อ๋อจ้ะ
ครับครับแต่น้ำหนักจะดีกว่า แต่ว่าแต่ว่าถ้าจะให้มันเสร็จเรียบร้อยก็คือตอนมันแก่นั่นแหละดีที่สุดอะแต่ขี้มันปุเฉย
อ๋อค่ะ อันแกนี่คือแบบแบบตั้งใดคะที่ว่าแก
แก่แล้วลักษณะแก่จะเป็นแบบนี้นี่ดอกมันแก่มันจะปุขึ้นเป็นแบบเนี้ยเนี่ย ถ้ามันปุปุ๊บแล้ว
อืม
เวลาเขาตีมันจะค่อนข้างจะฝืดหน่อย ตีมันออกยากหน่อยเวลาบุ๊บปุ๊บนี่มันจะออกไหลหน่อยยากหน่อย
เจ้า เจ้า
ครับ
อุ้ยได้รับความอนุเคราะห์นะจากปีเปิ่นนะคะใจดีขนาดนักเลยนะเจ้าขอบพระคุณมากเจ้า
ครับครับ
เจ้า
ตัววาดเลยเนี่ย
ก็ขอบรรยายแล้วนี่ เลือดใสเลย มันจะตายเสร็จแล้ว ไปตายเลยตาย ลองพูดกันหน่อย
นี่ก่อนที่เราจะนั่นเราก็ต้องรีดนี่ก่อน มันยาวบ่เท่ากันเนาะ
อืมจากกันแหละเขาก็มาคัดเอาไว้อันนั้น
เออรีด
มันต้อง
วิธีการขั้นตอนวิธีการรีดกง
เสียงจำ
เราจะได้เอาไปตีมาแล้ว อ่าได้ตัวเอี้ยหนึ่งต้น
เขาก็นี่ต้นเล็กๆ
อ่าหนึ่งต้น
อันนี้ก่อน
หนึ่งต้นหนึ่งต้นได้ประมาณ กำน้อยๆ
กำหนึ่งผมบ่ได้แม่บ่ได้
แม่
ไม่เคย
แม่ไม่ได้
แม่ เกือบบ่ได้
แม่ไม่รู้
เกือบบ่ได้อีกอ่ะ
ต่อไปคือขั้นตอนการเอายูที่เขารีดแล้ว ด้ามคือมันเป็นยูนะครับ ตัวนี้เอ้ยน้ำมันก็เนี่ยได้ ทำเป็นกำเนาะกำตัวได้สักประมาณสัก
บ่ว่าเท่าไรอ่ะ
เนาะ
อืม
ของหม้อนี่เนาะกำป้อนี่เนาะ
บ่ว่าเท่าไรอ่ะ
อืม ประมาณสามเอ็ดเนาะ มันจะเป็นจีอีครับนี่นี่มันเป็นจีอี นี่เป็นกำเป็น นี่ มัดไว้ ตั้งหัวนี่ก็จะสั้นหน่อยเนาะ
อืมหัวมัน
หัวมันทางกลางนี่ก็จะยาวหน่อย
ตรงนี้ก็จะน้อยมาน้อย
อ่าทางพ้นก็จะน้อยลง
มันมันจะนักชน
นักโซน
ครับขอตั้งจิม
หายากครับขอตังค์กี่พันก่อนเนี่ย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 น้อยๆนี่แหละครับมันจะมาขอตังค์เปิดสี่สิบบาทดามหนึ่งฮือลูกฮือหลานเตเนอเนี่ย จะไปต่อไปต่อกันเถอะมาแม่ไปน้องเฮ้ย
สิบบาท
พอเด้อเออ
สิบอะไร
สิบบาท
เนี่ย
จะเอาสิบบาทเหรอ
เออแม่อุ้ยก็เยอะขอบคุณครับเนี่ยอุ้ยกับหลานชีวิตเออนี่ ไปละไปละบละ อืมอันนี้จะเป็นขั้นตอนในการแยก เพื่อจะเข้าไปขาดนะครับ
ไม่รู้ว่ามึงไม่อยู่บ้านนี่เลย
นี่ขั้นตอนเข้าเนาะเข้า ขาดนิ้ว อ่าเชือกทำเชือกเป็นบ่วง อ่า มีกี่ก้อนนี่
สาวเอ็ด
สาวเอ็ดก้อน เอาสั้นก่อนเนาะ สั้นอยู่เห็น มัดไป เอาคำขึ้นคนเท่าแล้วก็จะห้าวจะได้คนเท่าใจไม่ห้าวลวกแหละ นี่ใจไม่ห้าวปั้น เล็กแตงเข้าไป สี่สิบบาทซื้อติ๊กๆครับโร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 กว่าจะเนี่ยได้พอโล
เขาซื้อของอีใบไปมันหล่นเลยก็
อืม
แม่นั่น แม่สวยว่าเมื่อกี้
นี่ก็จะแปลง แปลงยูเลี้ยงกันเป็นสาวเอ็ดก้อนสาวเอ็ดกำกำน้อยๆแล้วแต่ความยาวของยูเนาะอย่างนั้น หัวเพ่ก็จะสั้นน้อยเนาะ ตรงนี้ต้องกลางเนาะ
อืม
กลางก็จะยาวหน่อยเออ ยาวหน่อย จะเป็นข้องูจะอี
ขึ้นตรงบนก่อนเอาตั้งไว้เออ
แน่เป็นข้องูจะอีครับดิวับนี่มันจะเป็นวางการวาง ก็คือตรงนี้ก็คือนี่นี่นี่ที่แม่บรรทัดตะกี้นี่ นี่คือขั้นตอนในการเข้ากำ
บ่มา
บ่ เนี่ยกี่ก้อนเข้าเข้าดำนี่
เจ็ด เจ็ดเจ็ดกำเข้ากะ
เจ็ดกำเจ็ดก้อนนี้ได้กี่ก้อนล่ะ
มันก็มันเอง แม่เป็นก้านไปหรอก
ขั้นตอนต่อไปจะเป็นข้าวด้ามนะครับ ข้าวด้ามนี่คือด้ามที่เขาเตรียมไว้ มีการจี้นะครับจี้แล้วก็สอดเข้าไป ที่เขากำได้ กี่ก้อนกันไหม เจ็ดเนาะเขาแปลงเขาเข้ามากระดูกงูได้เจ็ดอันแล้วครับ ทีนี้ขั้นตอนนี้เขาก็จะ ขั้นตอนในการเข้าด้าม เชือกร้อยมาปุ๊บ อาจจะเอาไปเห็นอย่างต่อก็ได้นะครับ บสงวนลิขสิทธิ์ ที่เปิ่นแปลงกันน้อยก็แปลงตัวอี้นะยาเนาะ มัดเหียหัวเหียขังใส่เหียขายแต่เขาจะบอกเอาขังเขาใส่นะครับ เพราะการเอาขังเขาใส่เนี่ยขังมันจะบกินก็ไม่เนาะยาเนาะ มันแห้งก็มันจะแตกกันทำให้ สมานะยาเด้อหายบนหัว คนเฒ่าคนแก่ข้ามหัวคนเฒ่าคนแก่ดีบาป บาปตัวจะได้ <laughs> บาปตัวจะได้ อันนี้ก็มัดไปเรื่อยๆย่ะมันก็
อืม
นี่ด้ามมาเข้าเลยยังก็
เข้าแล้ว
นี่เข้าด้ามแล้วยังนะอ๋อนี่เข้าด้ามแล้ว ตอกเข้าไป อ๋อที่นี่ก็เหมือนเดิมเข้ากระดูกงูไปเรื่อยๆ แล้วมันอย่างแง่นจะได้วะ เกิดคำถามแล้วครับไอ้น้อง อ๋อบนแง่จะอันนะนะบนดึงเอ๊ะดึงบนดึงมันได้กระดูกงูไอ้อันนี้ของเออนี่มันจะดึงอ๋อ มาแล้วครับมาแล้วครับแกะเหมือนกันละฮะ ทีนี้ก็ มันก็จะเอาไปเองนะอย่างเนาะ
อืม
โอเคครับ อืม
เนี่ยเราก็จะ เอาลงมาดิ๊กๆเรียงกงมาดิ๊กๆ
อืม กงต้องกลางจะยาวนะกงนี่จะยาวเนาะ ยาวสั้น สนใจนะครับดามสี่สี่สิบบาทบ่แป้งนะครับ ค่านมขนมหลานเนาะมือนี่
น้อย
อันนี้ได้กง กงบ้านใหม่นี่นะ อันนี้ได้กงบ้านใหม่อย่ายาวหน่อย ก็
ยาวน้อยหนึ่งเด้อ
นี่ตามขนาดแล้วอย่างเนาะ กงยาวกับยูยาวแล้วแต่คนชอบ แต่รับรองบ่หินครับ จะได้เป็นปี อันนี้กี่ปีแล้วอย่างนี่สองปีแล้วเนาะ
โอ้กว่าแล้วนั่น
นี่จะได้
สองสามปีพี่ปุ่นก็นั่น
อันนี้สามปีครับสภาพสามปีครับเนี่ยเนี่ยสี่สิบบาทต่อแป้งครับ สรุปแล้วคือปีละสิบบาท
เจ้าก็จะหันว่านะเจ้าเนาะกว่าจะได้ไม้กวาดนะเจ้าไม้กวาดแต่ละด้ามแต่ละกันเนี่ย ก็ ต้องโละหาปลากงนะเจ้าแล้วก็วัตถุดิบนะเจ้าเนาะต่างๆที่เพื่อที่จะเอามาประกอบในการทำไม้กวาดก็ต้องใจระยะเวลานะเจ้าเนาะ ฉะนั้นแล้วนะเจ้าราคาหมกอี้นี่ก็เป็นราคาที่พอสมควรจะเอานะเจ้าสำหรับคลิปนี้เป็นตีมาตีไปของไม้กวาดนะเจ้าซึ่งบางตีก็ผลิตในครัวเรือนนะเจ้าเนาะเสริมรายได้บางตีก็เป็นโรงงานเลยนะเจ้าตีจะต้องอาส่งออกนะเจ้าเนาะ ก็คงคิดว่าเสียงจากบุหลันนะเจ้าคลิปนี้จะนำเสนอเป็นที่เปิงอกพอใจนะเจ้ากดไลค์กดติดตามกดแชร์ฮือกับเสียงจากบุหลันตุ้ยนะเจ้าผิดพลาดประการจะฮือจะได้ขอสุมาอภัยมาในตีนี้ตุ้ยก็แล้วกันนะเจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้นะเจ้าไปก่อนเจ้า ขอบคุณจะนักขอบคุณจะหลาย สวัสดีเจ้า